หมวก 3 ในเกม PUBG ชัดๆ นี่คือหูฟังเกมมิ่งที่มีดีไซน์ตลับเก็บเป็นแบบหมวก 3 ในเกม PUBG เปิดฝาออกมาก็จะเจอกับหูฟังเกมมิ่งที่เป็นแบบ in-ear โดยหูฟังรุ่นนี้ใส่สบายไม่อึดอัด ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะ ดีไซน์ตลับเท่ๆแบบหมวก 3 ในเกม PUBG และแน่นอนว่าเกมที่เราจะลองกันวันนี้ก็คือ นอกจากจะออกแบบมาสำหรับเพื่อเล่นเกมแล้ว หูฟังรุ่นนี้ยังให้คุณภาพเสียงระดับไฮไฟ เป็นหูฟังเกมมิ่งที่ฟังเพลงได้สนุกมากๆ ใครที่มองหาหูฟังเล่นเกมดีไซน์เท่ๆแบบนี้จิ้มที่ตะกร้าหรือลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะ